สวัสดีชาวเพจนะครับวันนี้ผมมีเครื่องนะครับรับงานจากลูกค้ามานะครับจาก101นะฮะ ส่งมาให้ทำนะครับ53นะครับ53ส่งเครื่องมาให้ทำนะฮะ ก็ก่อนที่เราจะยกขึ้นรถไปคันนี้นะครับเราก็มีการรื้อการล้างนะครับมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแวบๆนะครับแวบๆหนึ่งนะครับ เราประกอบเครื่องไปแล้วนะครับมันมีเสียงดังนะครับเสียงโซ่เราลิ้นดังมากคันนี้นะครับสำหรับเครื่องคันนี้นะครับเดี๋ยวเราแก้ด้วยวิธีนี้นะครับเอา2ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับของทางเพจ เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนะครับว่าใส่ไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากติดเครื่องครั้งแรกเรามีเสียงดังมากนะครับมีเสียงดังคือเครื่องเขาทำมาค่อนข้างจะ เละ <laughs> พูดง่ายๆค่อนข้างจะเละนะครับนี่ฮะอะไรเก่าของเขานะครับเรือนเลยเขาใส่เรือนธรรมดามานะครับผมก็เลยนี่เจ้าของก็เลยเปลี่ยนเป็นเรือนแท้ละ นะครับเรือนแท้แล้วก็ ทีแรกที่เห็นในคลิปนะฮะจะมีเสียงดังนะครับดังโซ่โรลิ้นมากนะครับนี่ก็เลยใส่สะพานกับโซ่ไปจนเสียงเงียบนะครับเสียงเงียบขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับช่วงล่างเขาก็เป็นข้อเหวี่ยงเดิมนะครับแต่ว่าคลัตช์เป็นคลัตช์เวฟ125นะครับส่วนชามคลัตช์หน้าก็น่าจะเคยใส่คลัตช์มือหรือเปล่าเพราะมีรอยเชื่อมนะฮะ นะครับเราก็ทำไปตามนั้นนะครับเจ้าของทำมาตามนั้นนะฮะ ก็แก้ไปส่วนแข้งเนี่ยเราต้องทากาวเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเครื่องตัวนี้ลักษณะเหมือนเคยโดนผ่าเครื่องแล้วไปทุบอะใช้ค้อนทุบหน้าแปลนหน้าแปลนที่ประกบแข้งตรงนี้นะครับหน้าแปลนที่ประกบแข้งตรงนี้ทำให้เวลาเราประกอบไม่ทากาวเนี่ยน้ำมันมันซึมเพราะคือเนื้อมันไม่เสมอหน้าแปลนมันไม่เสมอใช่ไหมเนื้อก็เลยน้ำมันก็เลยหยดนะครับนี่ผมก็เลยถอดทากาวใหม่นะครับเช็คให้ใหม่นะครับแล้วก็ลองขี่ test ดูนะครับ ขี่ test ดูก็วิ่งโอเคเลยนะครับเจ้าของก็จะไปไล่ E85 นะครับไปเอาวิ่งชุดนี้ก็เป็นชุดใช้งานนะครับชุด 3,000 3160นะครับแล้วก็เพิ่มเรือนกับคอลีดอีก 1,800นะครับชุดนี้คือชุดที่ขายในเพจเสื้อที่ขายในเพจนี่แหละนะครับก็ติดเครื่องไปตามนั้นนะครับ แคมเคิมก็เป็น POJ 4นะ POJ 4นะครับโอเคเจ้าของเอาไปใส่ E85 เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนหัวฉีดให้เป็น E85 ไปนะครับ แต่ส่วนคันนี้ผมจะไล่เป็นอีกเป็น 95นะครับ91 95 E20 นะครับไล่ได้3ตัวนะครับเป็นตัวนี้ไปซึ่งกล่องเขา remap มานะครับผมไม่ได้ remap นะฮะก็คือกล่องลูกค้า remap ก็คือส่งมาให้เซตด้วยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเรือนนะครับมันต้องเซตตามกล่องครับโอเคเดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับลองติดเครื่องดู เครื่องล่าสุด นะครับ ครับ เสียงโอเคขึ้นเยอะนะครับ ขนาดช่วงล่างเขาทำมาค่อนข้างจะหลายมือแล้ว <laughs> พูดง่ายๆนะหลายมือนะครับค่อนข้างไม่เดิม ก็วัยรุ่นร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวก็ น่าจะ run-in ขี่สักวันนะครับอีกสักวันหนึ่งวันหนึ่งสองวันเดี๋ยวผมก็จะส่งไปละนะครับ ลูกค้าโอนตังมาครบหมดแล้วนะครับโอนตังมาครบหมดแล้วก็คือ ใจมาใจไปนะครับผมก็ทำให้เต็มที่นะเท่าที่ผมจะทำได้แล้วก็คือตามสเปคนะครับชุด53ดันโล53วิ่งทริป53 1,000 เมตรนะครับ53ไม่ใช่3,000 เมตรดิ53 53ดันโล53วิ่งชิด53ใช้งานต้องบอกว่า53ใช้งานไม่ใช่3,000 เมตรนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถึงเวลาผมก็จะส่งกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงก็จะส่งกลับไปไม่มีน้ำมันซึมนะครับ ไม่มีน้ำมันย้อย นะครับ เช็คดูละ นะครับเช็คดูแล้วไม่มีน้ำมันย้อยไม่มีอะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจที่จะทำ53นะครับชุด53นะครับก็ทักทางเพจได้สอบถามทางเพจได้เลยนะครับ นะฮะอย่างคันนี้นะครับทำชุดหัวไปนะครับเขาก็แต่เขามีไส้ฝาอะไรมาครบนะฮะชุดหัวนะครับเสื้อลูกฝาเนี่ยก็คือส่งอะไรมานะครับส่งทั้งเครื่องมานั่นแหละแล้วก็จ้างค่าแรงก็ค่าแรงทำไปนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรือนแท้คอลีดนะครับคอลีดแท้เบิร์กนะครับ คันนี้ก็ประมาณกี่พันวะก็ประมาณ 7,000 7,000 ถึง 8,000 ไม่เกินนั้นนะครับรวมค่าแรงแล้วก็แต่ค่าส่งเนี่ยเจ้าของเครื่องต้องเป็นคนออกนะครับเดี๋ยวผมจะส่งบิลค่าส่งไปให้นะครับให้เจ้าของโอนมาทีหลังนะครับโอ้ลืมดูเลยลืมดูกล้องไม่ชัดขอโทษที โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจ53ก็ดูลิงก์ทางใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับผมจะลงลิงก์ไว้ให้ โอเคขอบคุณครับ